นั่นเสาอะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอตาถึงมากเลยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเสาหลักเมืองนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับมีแบบเนี้ยนะครับหลักหมื่นนะครับเสาหลักเมืองนะครับกรุงเทพตอนปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับจริงๆอ่ะครบชุดเขาอาจจะเป็นกล่องตู้เงี้ยแล้วก็จะมีเหรียญแปะรอบเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเลขต่อมียันดวงมีอะไรพระหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์นะครับตอนนั้นที่ตั้งเสาหลักเมืองก็ปีสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับจะนิยมบูชาตามบ้านเรือนนะครับเขาเชื่อกันว่าแบบมั่นคงทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็บูชาแล้วดีนะครับถ้าเพื่อนๆมีอยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถปล่อยผมได้นะครับก็อยู่ที่ความสมบูรณ์แล้วก็อยู่ที่อุปกรณ์นะครับว่าครบไหมเพราะเขาจะมีเหรียญอีกถ้าเกิดเห็นเสาแบบนี้หรือว่าเป็นพระบูชาหรือว่าสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่แน่ใจนะครับก็ลอง add ไลน์แล้วก็ส่งรูปมาหาผมก่อนได้นะครับที่ แอท ที แล้วก็ห้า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 นะครับเผื่อบางอย่างนะครับมีราคาเล่นหากันนะครับก็เอามาให้ผมมาประเมินราคาให้เป็นชิ้นๆนะครับหน้าร้านต้าสำโรงนะครับต้ารอเรือการันปักหมุดใน Google Map นะครับจอดรถหน้าร้านได้เลยครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับจอดรถง่ายครับรับซื้อทุกอย่างครับพระเครื่องพระบูชาทองของเก่าหรือว่าจะเป็นกระเพาะปลาหรือว่าเป็นอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยครับก็ลอง add ไลน์สามารถส่งรูปหาผมก่อนได้นะครับถ้าอันไหนผมชอบผมก็จะเช่าหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า